ก็สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกทุกคนว่า หลังจากที่เมื่อ 8 วันที่ผ่านมาผมได้ปิดช่องไปนะครับ ซึ่งที่จริงผมก็บอกไปแล้วครับว่าไม่อยากปิด แต่ว่าด้วยหุ้นส่วนรอบข้างนะครับบอกว่าปิดปิดปิดไปเถอะยังไงก็ไปไม่รอดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมหุ้นส่วนผมนะครับ ตอนนี้แยกออกจากช่องไปแล้วนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับช่องผมอีกนะครับ ดังนั้นนะครับช่องนี้ผมแบบว่า มันเหมือนว่ามันเป็นการยึดช่องมาเป็นของผมนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบว่าเข้าสู่วงชั้นบริหารประเทศเขาก็จะเรียกว่ารัฐประหารประมาณนั้นแหละ แต่ว่าผมคำพูดเมื่อกี้ครับ ผม ไม่มีเจตนาที่ก้าวล่วงแบบเรื่องแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ตอนนี้ได้ยึดช่องมาเป็นของผมแล้วนะครับ ก็ ประกาศณตรงนี้เลยนะครับ ก็คือว่า ต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะทำช่องเป็นแบบว่าเป็นแนวของผมเองนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบทำแนวเกมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจะทำเอาแบบอื่นนะครับ มารวมๆกันใส่ด้วยนะครับเอาแนวคลิปแบบอื่นๆนะครับ เช่นคลิปสอนทำอาหารคลิปการใช้ชีวิตช่วงโควิด คลิปอะไรอื่นๆ อีกมากมายที่มันแบบว่าให้มันความบันเทิงนะ แบบแนวบันเทิงกับแนวเกมครับแต่ว่าเกมก็อาจจะลงน้อยลงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ ทำช่องในรูปแบบใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้อง จบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่าครับพรุ่งนี้นะครับผมจะมีตอนนี้คลิปนะครับ ผมก็ มีการลบออกบางส่วนแล้วครับ ลบคลิปออกบางส่วนนะครับ ผมก็ได้ลบออกแล้วบางส่วนนะครับ สังเกตว่าถ้าคลิปมันมีถึงประมาณกี่คลิปอะ400 คลิปตอนนี้ก็เหลือประมาณโอ้น้อยมากเลยนะครับ เนี่ยหมดอะหมดละนะครับ คลิปปีหนึ่งทำไมถึงมีแค่นี้ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่ก่อนผมลงคลิปถี่มากเลยนะครับก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเออว่ะทุกคนช่วยช่วยคิดชื่อช่องหน่อย นะครับ ตอนนี้พรุ่งนี้ว่าก็จะลบคำว่า Top Gamer ออกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ